เเองลยสวัสดีครับท่านวีระที่เคารพรักและคิดถึงเสมอครับแล้วก็สวัสดีแม่บ้านท่านวีระด้วยอาจารย์แม่บ้านสวัสดีแม่บ้านอาจารย์วีระด้วยสาวินัยบอกก็นายผมมาด้วยนก็นสวัสดีด้วยไงครับจากในในแล้วเขาก็เ่าละ เราไม่เบรกนะสำหรับคุณวินัยนี่ก็เคยเคยคุยกันแล้วคนะคุณนายกับแม่ว่าก็ทำความกันนิดหน่อยแล้วเขาก็เขาจะไม่ค้านไม่ค้านไม่ค้านแต่เราเสียสอะถ้านานแล้ก็เบรกเหมือนกันครับก็ธรรมดาเพราะว่า เพราะว่าท่านวีระเป็นเด็กดื้อด้วยอะ่ะก็ต้องอารมณ์มารวยหน่อยไงเพราะว่าถ้าเก็มงวดกวดขันเกินไปไ<ด>ประเดี๋ยว<ม>เครียดจะขึ้นสมอง <c oughs> หาที่ลงไม่ได้เนี่ยแล้วบ้านผมก็ไม่ชอบหรอกมันเป็นการเขียนคำที่เขาสรุปเนี่ยนะครับแต่นไปไดอย่างพี่ติ๋เนี่ยมีการเลือกมีจังหวัดอย่างโครนนะแต่ก,ก็ก็พออันดุลมรุ่งอรุ่ยได้ครับได้คุยกัน่ได้มีปัญหาผมคุณพี่ติ๋วเขาแล้วผมกลับมาจากเรี่ยบหลานก็คุยกัน ในรถอะนะแบ้ายเขาก็ฟังไปด้วยแต่พี่นายที่ก็คุยกับผมหลายครั้งแม่บายเขาก็ฟังไปด้วยเขายังทักว่็ขาวครับวินยใช่ไหมเสียงแม่บ้นานคุณวินยันยด้วยนะเขาได้ยินครับ าคนมีบุญอิ่มบุญถ้าอิ่มเอิบนี่เราขอเงินสักงพันสองพันสองจะไม่ว่าอะไรมั้งคนใจดีแบบได้ได้ขอได้ขอได้ครับแต่ว่าไม่มีขอตาขอตาวิ่นายไงขอได้หนนน้าาตเป็คดขอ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 ได้อยู่แล้วขอได้อยู่แล้วครับขอได้อยู่แล้วครับขอตาพีนายนะครับเท่าไรก็ได้ครับแต่ว่าไม่มี เดี๋ยวดีผมมาถึงที่หน้างานนะเดี๋ยวคงเอยุติกแคันเท่านี้ก่อนจะค่อยว่ากันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ๋อสวัสดีครับโอ้ผมไม่ได้เปิดไหม่ผมว่าเอ๊พูดเออผมบอกขอได้ขอได้เท่าไรก็ให้จาะรัมีตาตวินัยมีอะไรจะลาจางวกกับแม่บ้านไหม อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคุยใหม่ก็ได้เพราะท่านวิระอยู่ผมผมผม,ผมนั่งรถมากับท่านวิระด้วยเนี่ยท่านไม่เห็นผมเองโอเคอเค,อเคเดี๋ยวท่านนี้ก่อนครับประจั์วิระครับผมสวัสดีครับบ้านครับ